สุกิจชายหนุ่มผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นนักวิเคราะห์สถิติและเชื่อมั่นในตรรกะแห่งความจริง ได้เริ่มทำการสมัครเฟซบุ๊กที่ชื่อว่า มิสเตอร์สุกี้สุกี้ หลังจากที่เขาสมัครเฟซบุ๊กเขาได้แลกสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่แล้วเขาก็ผิดหวัง เขาสเตตัสหน้าเฟซบุ๊กของเขา
ถ้าคนเรารู้อนาคตล่วงหน้าก็คงดีสินะ เสียดายของจริงๆ
น่าเสียดาย น่าเสียดาย
ข้อความก็มีเพื่อนๆมาแสดงความเห็นกันมากมาย ก็มีคำขอเป็นเพื่อนจากหญิงสาวโดยใช้ชื่อว่าโอตั้งโอ ต่อจากนั้นมาเขาก็เริ่มพูดคุยและรู้จักกับโอตั้งโอมากยิ่งขึ้น กิจได้รับคำเชิญเข้าร่วมเล่นเกม จนทำให้เขาเริ่มติดเกมแล้วไปทำงานสาย ถึงที่ทำงานเขาก็สนใจแต่เกม และไม่ค่อยตั้งใจทำงานถึงกับยอมนำเงินไปแลกเปลี่ยนเพื่อใช้ในการเล่นเกม หลังจากที่สุกิจกลับมาถึงบ้าน ก็พบความผิดปกติกับหน้าเฟซบุ๊กของตนเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ก็เริ่มคิดทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าเขานั้นสามารถมองเห็นอนาคตผ่านทางเฟซบุ๊กได้จริงหรือ เข้ามาเช็คเฟซบุ๊กแต่แล้วก็พบข้อความผิดปกติว่าเขาได้ตั้งสถานะคบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าฝ้ายภู สุกิจก็พบข้อความอีกว่าเขาได้เจอฝ้ายภูที่ร้านโจ๊กหน้าปากซอย ทันใดนั้นสุกิจก็รีบออกจากบ้านไปร้านโจ๊กด้วยความรีบของเขา เขาจึงลืมหยิบกระเป๋าสตางค์ออกไปด้วย ณ ร้านโจ๊ก กิจผิดหวังเมื่อเขาสวนทางกับฝ้ายภูที่เดินไปกับผู้ชายคนหนึ่ง กิจเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ เขาจึงกลับมาเปิดเฟซบุ๊กอีกครั้ง และพบว่าตนเองในอีก6 เดือนข้างหน้าอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา เมื่อเขาอ่านข้อความเสร็จ เขาก็ตัดสินใจโพสต์ข้อความว่า
เฮ้อ เรื่องบางเรื่องก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังจริงๆ
ตัดสินใจที่จะนำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเล่าให้กับตั้งโอ๋ฟัง แล้วตั้งโอ๋ก็ให้คำแนะนำดีๆกลับมา สุกิจเปิดเฟซบุ๊กขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบข้อความว่า งวดนี้ออก 73 เป็นไงบ้างครับทุกคน กิจเริ่มหาผลประโยชน์กับการที่รู้อนาคตของตนเอง และได้ทำการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยเลข 73 ณ วันหวยออก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว เลขที่ออก
7 2เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
เขาไม่ถูกรางวัลเนื่องจากเกิดเหตุไม่คาดคิดกับผู้จับรางวัล เขาจึงหาวิธีใหม่และได้เห็นข้อความที่ว่า โต๊ะที่สี่อออินตาที่ 16
ใช่เลย
นึกขึ้นได้ว่าเขาได้ไล่ดูข้อความก่อนหน้านี้ และพบว่าเขาได้ไปที่มาเก๊า แล้วสุกิจก็รีบไปมาเก๊าทันที ณ มาเก๊า กิจได้มาเล่นการพนันและชนะในการเล่นการพนันในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้เงินมามหาศาล จากนั้นเขาก็กลับประเทศไทยทันที เช้าวันรุ่งขึ้น ชายชุดดำอยู่ในห้องของสุกิจ
เฮ้ยน้องตื่นได้แล้ว คุณเป็นใครเข้ามาได้ไง พ่อหนุ่มรู้ตัวไหมว่าทำมันลงไป ทำอะไร รู้ไหมตัวที่นายเขาไปเล่นเป็นตัวของเฮียต้องเขา
จากนั้นชายชุดดำก็รุมทำร้ายนายสุกิจ ณ โรงพยาบาล รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็พบว่าเขาได้นอนอยู่โรงพยาบาล และได้พบกับพยาบาลสาวสวยที่ชื่อว่าฝ้ายฟู
สวัสดีครับผมสุกิจครับคุณ
ฝ้ายฟูค่ะ
เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
กิจและฝ้ายฟูก็สนิทสนมกันมากขึ้น ตั้งโอก็เข้ามาเยี่ยมสุกิจ แล้วพี่สุกี้
ใครอะ
ตั้งโอเองไงพี่
มาได้ไง
มันก็ไม่เห็นจะยากเลยพวกหนูอะนะถามตำรวจอะเขาบอกว่าบ้านพี่โดนบุกรุกแถมเจ้าของบ้านก็ยังโดนอัดสิ้นสภาพเลย กิจรู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่เขาถูกทำร้ายจากตั้งโอ๋ ก่อนออกจากโรงพยาบาล
แน่ พอจะได้กลับบ้านแล้วก็ตื่นมาแต่งตัวหล่อแต่เช้าเชียวนะคะคุณสุกิต
เออก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ คุณฝ้ายครับ ผมนึกออกแล้วว่าผมเคยเจอคุณที่ไหน
คะ
ผมจำได้ว่าผมเคยเจอคุณที่ร้านโจ๊กหน้าปากซอย คุณพอจำได้ไหมครับ
ค่ะ ฝ้ายจำได้ค่ะ แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ป่วยกับพยาบาลอีกต่อไป ออกจากโรงพยาบาล จากที่เขาออกจากโรงพยาบาล เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์และแผนงาน แต่ที่เขาทราบข่าวดี เขาได้โทรหาฝ้ายฟูทันที
สวัสดีครับคุณฝ้าย
สวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรเหรอคะ
วันนี้ผมมีข่าวดีที่ทำงาน เลยอยากเลี้ยงฉลองและขอบคุณคุณฝ้ายครับ ผมไปรับคุณฝ้ายตอนบ่ายสองได้ไหมครับ
บ่ายสองเหรอคะทำไมเร็วจัง
ถ้าอย่างนั้น
ไม่เป็นไรค่ะเอาอย่างนี้เราไปด้วยกันเลย ฝ้ายอยากแนะนำคุณให้รู้จักกับใครคนหนึ่งพอดีคุณสุกิตว่างใช่ไหมคะ
ว่างครับ
ณ สถานบำบัดและฝึกอาชีพคนพิการ
คุณหมอคะวันนี้ฝ้ายพาเพื่อนใหม่มาแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอชูครับ
เออผมสุกิตครับ
ชูผู้เป็นคนไข้ในสถานพยาบาลแห่งนี้ และหมอชูเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ร้านโจ๊กให้สุกิจฟัง สุกิจนึกขึ้นว่าที่แท้หมอชูเป็นคนช่วยเหลือฝ้ายฟูแทนที่จะเป็นเขา ถ้าวันนั้นเขามาทำช่วยเหลือฝ้ายฟู เรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นกับหมอ ร้านไอติม กิจรอตั้งโอที่ร้านไอติม เพื่อเลี้ยงตอบแทนตั้งโอ แต่ตั้งโอก็ไม่ได้มาตามนัด 6 นาฬิกา กิจพยายามติดต่อตั้งโอ ด้วยความเป็นห่วง แต่แล้วก็ไม่มีสัญญาณใดๆตอบรับเขามาเลย วันรุ่งขึ้น ตั้งโอติดต่อกลับมา แต่ไม่แสดงหมายเลขโทรศัพท์ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้สุกิจฟัง ว่าเรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นฝีมือของตั้งโอ เนื่องจากตั้งโอได้กลับมาแก้ไขอดีตเกี่ยวกับอนาคตของสุกิจ และสุกิจก็ได้รับรู้ว่าตั้งโอเป็นลูกของเขาเอง 2 อาทิตย์ต่อมา ณ สนามบินสุวรรณภูมิ นั้นสุกิจก็ได้ไปส่งฝ้ายฟูที่สนามบิน เนื่องจากฝ้ายฟูได้ไปเป็นพยาบาลอาสาสมัคร แล้วสุกิจก็สารภาพความในใจกับฝ้ายฟู
ผมรักคุณนะครับคุณฝ้าย
ฝ้ายก็รักคุณค่ะ
ส่วนตั้งโอ๋ก็เฝ้ายืนมองเหตุการณ์อยู่ห่างๆ ด้วยรอยยิ้ม จากนั้นตั้งโอ๋ก็จากหายไป
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่